แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
คุณผู้ชมค่ะเปิดเวทีไปแล้วนะคะสำหรับงานสัมมนาใหญ่ psi ตอนนี้ได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในฮอลล์ค่ะต้องบอกว่าโอ้โหอัดแน่นเหลือเกินสำหรับคุณเพื่อนช่างของเรานะคะคุณพันธ์ผู้แตกค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรสำหรับงานวันนี้นะคะแล้วจะมีการคลิกอนาคตหลายๆคลิกเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นมุมมองของ RS นะคะ Workpoint รวมถึง
ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆนะฮะ ใครยังไม่มีที่นั่งรีบๆเลยนะฮะ เพราะทุกเก้าอี้วันนี้ จะเป็นเก้าอี้ ที่จะรับทรัพย์ รับสิ่งดีรับความรุ่งเรืองร่ำรวยและรื่นเริงในวันนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ปีที่แล้วครับ การรวมตัวกันนะฮะระหว่าง
True Vision แต่แน่นอนแล้วค่ะ
PSI
พระเอกของ งานจะ
True Vision และ Workpoint
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาจารย์สมพรธีระโรจนพงศ์นะคะ
ปีนี้ครับ
จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นในเวทีนี้อีกเยอะแยะมากมายค่ะแต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลย
มีมาใหม่อีกแล้วโอ้โหต้องบอกว่าเป็น พันธมิตรใจดีจริงๆนะฮะจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวได้รู้อย่างแน่
เส้นทางต่อจากนี้คือก้าวที่ยิ่งใหญ่ จุดมุ่งหมายสำคัญคือการผลิตช่องดิจิทัล HD คุณภาพที่ผู้ชมจะได้ดูฟรีและราคาถูก เราจะทำได้หรือไม่ ทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร และช่างจะได้อะไรในอนาคต คนเดียวที่จะให้คำตอบได้ ขอให้ทุกคนปรบมือต้อนรับ อาจารย์สมพรธีระโรจนพงศ์
ตื้นตันใจจริงๆครับ ที่ได้รับแรงใจ จากพี่น้อง นะครับทุกๆท่านที่เป็นลูกค้าของ psi ผมไม่มีคำอื่นใด ที่จะพูด ได้ดีกว่าคำนี้ครับ ขอบคุณครับ หลายคนวันนี้ นอนมาเลยใช่ไหมวันนี้ เราเลยเลือกที่จะสัมมนาช่วงเช้าเพราะว่าช่วงบ่ายหลับหมด คนที่พูดต่อจากผมเนี่ยเดือดร้อนเลยนะครับเนี่ย นะครับมีหลายท่านนะครับที่จะพูดต่อจากผมเนี่ยนะครับผมก็เลยเลือกขึ้นก่อนนะครับเพราะคนที่พูดต่อจากผมเนี่ย ส่วนใหญ่สุดยอดทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยมาเข้าหัวเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรแน่นอนที่สุดคือคำว่า คลิกอนาคตเนี่ยมันคืออะไรวันนี้จะมีคำตอบให้กับพวกเรานะครับ 4,500 คนตบมือให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ ครับไปเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขออัปเดตสักเล็กน้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้รู้ว่า ในขวบ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มแรกก็คือเราขายจานไปแล้ว14 ล้านใบ คนที่ทำได้ก็คือคนในห้องนี้แหละครับ นี่คือเรื่องที่1นะครับ เรื่องถัดมา แน่นอนที่สุดเลยตอนนี้เราไม่ได้ดู ดาวเทียมกันอยู่แต่เฉพาะที่บ้านแล้ว เราเอาติดไม้ติดมือไปดูตาม ติดตัวเลย เราก็ทำแอปพลิเคชันแล้วก็ส่งสัญญาณเข้าไปที่มือถือเราทำแล้วนะครับเป็นตัวนี้ psi Mobile TV นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถที่จะเลือกดูได้โดยเอาช่องพันธมิตรทั้งหมดนะครับที่ขึ้นช่องของ psi เรื่องที่3ที่จะอัปเดตให้พวกเราฟัง ในวันนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเราไปเปิดตัวรุ่นนี้เราเรียกว่ารุ่นอะไรครับ พูดดังๆไม่พอใจ ดีนะ true tv ถูกต้องไหมครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับเครื่องกอล์ฟทั้งนั้นเลย ไม่จริงนะครับขายเยอะมากนะครับเยอะจนขนาดไหนเยอะจนขนาดที่ว่าเครื่องรุ่นนี้หมดแล้ว เรากำลังจะเปิดเครื่องรุ่นที่2นะครับแน่นอนปีที่แล้วเราแต่งงานกันเราก็มีลูกออกมา 500,000 ปีนี้เราจะเป็นกิ๊กกัน จะมีลูกอีกเท่าไหร่เราไม่รู้ฉะนั้นแน่ๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติพิเศษอะไร นะครับ ทู2แน่นอนที่สุดมันย่อมดีกว่าทู ใช่ไหมครับเพราะนั้นคนเดียวที่จะทำและจะบอกให้เรารู้ได้ว่าไอ้ทู2เนี่ยมันมีคุณสมบัติดีกว่าทู1อย่างไรนะครับต้องพบกับท่านนี้ครับเรียนเชิญครับคุณนานัทเมฆไพบูลย์วัฒนาเรียนเชิญครับ
จากรุ่น1เนี่ยนะครับเราก็เข้าสู่รุ่น 2 ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในสิ่งที่รุ่น2เนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็คลิกอนาคตในปี 56 สำหรับ True Vision แล้วเนี่ยเราจะมีสิ่งพิเศษที่จะมอบคำว่าประโยชน์กับประชาชน ประโยชน์กับชุมชน แล้วก็ประโยชน์กับครอบครัวของ psi ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถือโอกาสเล่าวันนี้ให้ฟังนะครับช่องเยอะที่สุด 120 ช่องนะครับ ดูที่ไหนผ่านอุปกรณ์มือถือ อุปกรณ์พกพาก็สามารถรับชมฟรีได้ 70 ช่องนะครับอยากดูช่องเพิ่มคุณภาพแค่ 10 บาทต่อวัน นี่คือ 3 ประโยชน์ที่เราตั้งใจมอบให้กับประชาชนผ่านครอบครัว psi ของเรานำสู่ชุมชนนะครับนี่คือสิ่งที่เรามีความตั้งใจผลิตรุ่น 2 ออกมานะครับ
แน่นอนมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็คงจะไม่มีอะไรที่พูดเรื่องเกี่ยวกับบอลโลกและลาลิก้านะครับ ได้ดีนะครับไปกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์จริงไหมครับ คุณสุรชัยเชษฐ์โชศักดิ์ครับ
ตรงนี้ก่อนเรื่องของฟุตบอลลาลิก้าก่อนนะครับ
ได้
วันนี้ลาลิก้าเองเนี่ยพออาจารย์มาคุยกับเราเรื่องของการจะเป็นพันธมิตรนะครับในการทำกล่อง
ครับ
รุ่น O2 Digital เนี่ยในระบบ High Def เนี่ย
ใช่ครับ
ผมชอบอาจารย์พูดคำหนึ่งว่านี่คือการมาถูกที่ถูกเวลานะครับเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยบางที
ครับ
ทำมาในช่วงเวลาของดีแต่มาเร็วไป
ครับ
มันก็ไม่สำเร็จนะครับ
ใช่ใช่
มาช้าไปมันก็ไม่ได้นะครับ
ใช่นะครับ
นี่คือถูกที่ถูกเวลาจริงๆตัวลาลิก้าสเปนเองเนี่ยอาจารย์เป็นกล่องเดียวในตลาดที่เราจับมือกันแล้ว
ครับ
ลูกค้าที่ซื้อกล่องนี้ไปสามารถดูลาลิก้าสเปนฟรีนะครับตลอดฤดูกาลในระบบ
ใช่ ครับ
High Def นะครับ ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยคือตัวฟุตบอลโลก
ครับ
เราจะได้ดูฟุตบอลโลกนะครับครบทั้ง 64 แมตช์แน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ในระบบ High Def นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อกล่อง O2 Digital ระบบ High Def นี้ก็ดูฟรี
ดูเลยไม่ต้องเสียเงินเลยโอ้โหสุดยอดครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ดูได้เลย ครับดูได้เลยครับ คาดหวังว่ากล่องรุ่นนี้
<laughs> จึงขายดี
จะขายมากกว่าเป็นล้านล้านกล่องนะครับก็ฝากอาจารย์ทำเป้าด้วย
เป็นล้านๆกล่อง <laughs> ดียินดีครับ
ครับครับ
ฝากผมไม่ได้ต้องฝากนี่
ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอนะครับครอบครัวของ psi ซึ่งผมทึ่งมากนะครับว่าโอ้โหเยอะขนาดนี้ว่าเราคุยกันในนี้ก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับทุกๆท่านได้ก็ฝากว่า
ครับ
เป้าหมายที่ผมอยากได้เป็นจำนวนล้านๆกล่องเนี่ย ทุกๆท่านคงช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณเหนียวมากๆครับ แน่นอนที่สุดเลยเนี่ย O2 เรารู้ไปแล้วเมื่อกี้สรุปไปหมดแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรารู้ภาพรวมแล้วว่ามันดีอย่างไรมันดูบอลโลกได้มันดูบอลลาลิก้าได้มันตั้งเวลาอัดได้เยอะแยะไปหมดนะครับ มันไม่จบอยู่แค่นี้แน่ๆ ครับ พูดดังๆ นะโอโซนนะครับนะโอโซนไอ้เจ้าโอโซนเนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติอย่างไรเนี่ยนะครับเรามาดูอยากดูยังครับ นี่ ตัวใหม่ล่าสุด นะครับอยากดูยัง อ้าวลองทายซิมันคืออะไร วันนี้เขาเข้ายุคดิจิตอลแล้วนะครับลองดูนะ คุณปัญญานิรันดร์กุลครับเรียนเชิญครับคุณปัญญาครับ
สองเรื่องสั้นๆนะฮะเคยได้ยินกันไหมว่าโดนผีหลอกผีมีจริงหรือเปล่าผีมีจริงนะ อย่าโดนผีหลอก ผีไม่ได้อยู่ในวัด อยู่ในตัวเรานี่แหละ มันหลอกเราทุกวัน แต่เราต้องชนะผีที่อยู่ในตัวเราให้ได้มึงตายแน่ มึงไม่ไหวมึงไอ้ชั่ว มึงไม่มีทางสำเร็จ แย่แล้วสู้เขาไม่ได้หรอกอย่าไปโดนผีหลอกนะครับ คุณต้องปลุกพลังตัวเองขึ้นมากูไม่เชื่อมึง แล้วมันก็ไม่ไปกับเรานะ มันไม่หนีไปไหนนะมันอยู่กับเราตลอดนะข่มมันไว้สู้มันไว้ เอามันเป็นเพื่อน เอาเป็นกำลังใจเอามาเป็นเตือนสติแล้วเราก็จะชนะมันแล้วเราก็ไม่เคยกลัว อีกสุดท้ายก่อนเดี๋ยวจะจับฉลากด้วย อย่ารีบตาย อย่ารีบตาย อายุ20 21 25ตายแล้ว35ตายแล้ว แล้วไปเผาตอน60 70 80เข้าใจไหม อายุ30แล้วเมียตายแล้ว เป็นร่างไร้วิญญาณไปรอเผา วันๆไม่ทำอะไรนะหายใจให้มันเปลืองอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วกินเพื่อจะขี้ออกมาเท่านั้น ใช่ไหมฮะอย่ารีบตาย ทำตัวให้มีคุณค่ามีประโยชน์ ปลุกตัวเองให้ออกมาตลอดเวลาเรารู้ว่าเราจะขายกล่องขายจาน โคตรโชคดีมีบุญเลยอาจารย์สมพรคิดไปเลย เราออกไปขาย ของมันดีอยู่แล้วอ่ะ มันดีอย่างนี้ ขายไม่ได้พิจารณาตัวเองได้แล้วนะ
คุณผู้ชมคะ งานสัมมนา psi คลิกอนาคตยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ บรรยากาศยังอิ่มเอมด้วยความสุขสนุกสนาน ข้อมูลสินค้ากระแสความเคลื่อนไหว การตลาดและมุมมองอีกมากมาย ที่เพื่อนช่างคนที่เข้าร่วมงานสัมมนา จะสามารถนำไปต่อยอดสร้างธุรกิจให้ยั่งยืน รวมถึงดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขค่ะพรุ่งนี้นะคะเราจะมาติดตามบรรยากาศที่เหลือและความประทับใจที่เกิดขึ้นในงานครั้งนี้กันค่ะ Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ